สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาปลาค่อครับ ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ได้มาแต่ตลาดครับ ตัวละ 250 แต่ว่าไปหาเองคือสิบ่คือหรอก บ่มีปัญญาหา
บ่ได้กินดอกมื้อนี้
วันนี้เฮากะขั้นตอนเริ่มต้นครับ เฮาเฮ็ดมาแล้ว โอ้ย มันเชฟญี่ปุ่น มันยังดอกยังบ่ขึ้นมาเบิ่งแต่เขาแล่ปลา ขั้นตอนแรกครับ นี่ครับ สามเกลอ กระเทียม พริกไทย เอา รากผักชีครับ อ้าว กระเทียม พริกไทย รากผักชี ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ
อิหยังหนอนี่
เอา
ปิวอะ
นี่ครับ ไป ปึ๊บ อันนี้คือเอิ้นว่า น้ำมันหือ น้ำมันหือครับ น้ำมันหือ โอ้ ปลาวดได้มาอยู่จักตัวสองตัวเนาะ ครับ อันนี้ซอสฝาเหลืองครับ บ้านเขาเอิ้นว่าแม็กกี้
ไปตึกมาเองบ่ปลา
บ่ ซื้อมาแต่ตลาด <laughs> คนยาหาดอก วาสนาบ่มี อ้าว อันนี้ยังบ่เปิด เปิดจังไงเนาะ
ดึง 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 ดึงขึ้นนั่น
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ไปอยู่เมืองนอกโดนครับ บ่จักว่าเขาแบบนี้เมืองนอกเขาเปิดเอานะ
เมืองหยัง
แอฟริกา อ้าว อันนี้คือเอิ้นว่าซีอิ๊วขาว เห็ดหอมครับ อันนี้ใส่ทีหลัง ตัวนี้มันสิได้หอม นี่เขาใส่ผงปรุงรสครับผม ผงปรุงรสใส่น้อยหนึ่ง
น้ำลำไยไหม
ผงปรุงรสใส่น้อยหนึ่ง อันเครื่องนั้นจะเมี่ยมติ๋มก่อนเด้อ อันนี้เขาใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลเขาอย่าใส่หลายครับ น้ำตาล เพราะว่าเขาเน้นออกนัวครับผม แต่สำคัญที่สุดเด้อครับ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้เด้ เอ้ย เอ้ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้โห หลุดมือ สวย เอาไปครับกับโคเล่ โคเล่ครับ โคเล่ใส่กันก่อน
มึงละโคได้บ่
นี่โคเล่ใส่กัน มา นี่ครับ อาหารอีสานบ้านเฮา
ได้ละเบื้องหลังนะ เบื้องหลัง
ผักกะแยง ผักกะแยงครับผม
มีไอ้ใบญี่ปุ่นอยู่เด้
โรสแมรี่บ่ครับ โรสแมรี่บ่ใส่ก็ได้ เอาผักกะแยง
บ่แล้ว อันนั้นกำลังสิดก
เออ ผักกะแยง ปึ๊บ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  โคเล่ โคเล่ เอา ยัดใส่ในไส้มันนี่ครับ ใส่ ยัดใส่ไส้มัน ยัดใส่ไส้ เอา หมักครับ หมัก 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 โคเล่ โคเล่ เอา เอา จุ่มลงไป เอา นี่ยังไง เอา ปึ๊บ หมักครับ หมัก หมักครับ พี่ ลองมือครับ ลองมือ
โอ้ ฮ้อนอยู่เนาะ
บอกเลยครับสูตรนี้ ตะกี้ผมเป็นเชฟครับ เชฟอยู่เมืองนอก แอฟริกา เงินเดือน 80,000 80,000 กีบ <laughs> แอฟริกาเขา แต่ว่าเขาจ่ายเป็นเงินกีบพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำลำไยให้เพิ่นแน่นั่น คอแห้งก็เว้าหลาย
เอาน้ำลำไยแนะน้ำลำไยมา เอ้า มาถึงไสอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไม่ตะเกียบ
ปลาค่อมันกินเจ้าคั่วใส่บ่เบิด ป้อนพร้อมตัว ยังคัก
โอ้
น้ำลำไย
เอ้ย สุดแต่เมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนครับพี่น้องเอ้ย สุดแต่ของกินอีสานเฮานี่ก็นึ่งปลาค่อใหญ่เนี่ยนะครับ โลครึ่งครับ โลครึ่ง ตัวนี้ซื้อมา 250 บาท
บ่ได้เฮ็ดให้เค็มตัว
บ่เค็มครับ ยังได้กับบ่เค็ม
มันนัวบ่
เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ถาดรองน้ำให้มันแช่น้ำครับ ให้มันน้ำยังไปเลย มับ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  นี่ครับ อีสานบ้านเฮาครับ เย็ดมดแดงยังมากมาย นี่ นี่ โอ้ย ยังใส่ไปครับพี่น้องเอ้ย ครับ พระเอกมัน วืบ
เบ้ย
นี่แหละครับ เอิ้นว่า ภาษาไทยเอิ้นว่าแปะซาปลาครับ
เฮ็ดแล้วกินได้บ่นี่
นาทีสาทีบ่
<laughs>
นี่ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าแปะซะ ภาษาบ้านเขาเอิ้นว่านึ่งปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง
เจ้าบ่ซิมเบิ่งมันนัวบ่นี่ แต่มันแซ่บ
บ่นัวครับ เค็ม เอ้า ปื้อ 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 ปื้อ
เอ้ย
สุดยอดพี่น้อง เอา พอก่อน สต็อป ครับ บัดนี้มาขึ้นในขั้นตอนการเอาซึ่งขึ้นครับผม เอา อืด ปลาค่อใหญ่พี่น้อง นี่ ข่าครับ ข่า บักพริกแห้งครับผม
สิว่าบ่ มันสิบ่เหลือเหมือนกันหมด
เอาสิเป็นหยังซ้ำหน่อไม้
อันนี้ขึ้นฉ่ายครับ ดึกลงไป
บ่ในกระถางเอามาใส่จักต้นอยู่ไหน
อันนั้น อันบ่ได้
<laughs>
ข่อยบ่ได้ไปต่อย ข่อยไปซื้อ ข่อยซื้อเอา ข่อยหากินบ่ได้ดอก
เนี่ย ใส่ปลาสีนวล
เอาใส่ลงไปครับผม เอา บาด
เอ้ย สีสัน
สุดยอดครับ บอกเลย ยาว ขวา ใส่ขวา ขวา ขวา ดับเลย